ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy วันนี้นะครับเออก็พักจากเกมโดดนะครับ มาอยู่ที่เกมเนื้อเรื่องเกมนี้ผมบอกเลยมันน่าสนใจมากสำหรับคนที่ดูซีรีส์ The Walking Dead โอ้โห ก็มารอดูว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นรีดนะครับ เป็นพระเอกของเรื่องนี้ก็มาดูว่า เกมนี้มันจะมันแค่ไหนไปเล่นตามกันได้นะครับใน Steam มารอดูว่ามันจะมันแค่ไหนเฮ้ยมาทุกคนไปกันเลยที่ new game เฮ้ยนี่ผมเคยเล่นแล้วนะเว้ยเล่น save อื่นเอ่อเล่น save ใหม่เลยได้ไหม มามาสร้าง save ใหม่กันเลยดีกว่าครับทุกคน enter enter ปรับสายตาอันนี้ apply ไปเลย low นี่เดี๋ยวมันต้องตามแบบของมันสิอีหนู โอเค เอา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  easy ละกันเล่นง่ายๆ ไปไปไป นี่นะครับปุ่มทุกคน เย็ดแค่ปุ่มเยอะนะเนี่ย ผมจำไม่ได้ผมเคยเล่นแบบ ผ่านๆนะฮะ อ่า เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สามารถ search ดูในเมนูได้กูแปลถูกปะเนี่ย มาแล้ว after the fall วันหนึ่งในที่เกิดเหตุเหรอ Actor welcome to well เออขอต้อนรับสู่ห้องยาเหรอครับ Day gone by คลายเครียด ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไป เฮ้ย read เย็ดแค่ get out the room
Nurse? Somebody help me.
ทุกคนหายไปไหนกันหมดช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อเขาให้เราออกจากนี่ Q
Need to push this gurney away from the door.
อ๋อ Q คือเลื่อนอันนี้โอ้ถ้าเล่นจอยนี่คือจะเล่นง่ายมากเลยนะผมพูดเลย ไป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  เออ เอ อ
What's going on in there?
go to the nurse ไปห้องพยาบาลนะครับ โอเคตอนนี้ ห้องไม่มีอะไร
Where is everybody?
เฮ้ย ทุกคนหายไปไหนกันหมดอะ ไปห้องพยาบาลไหนล่ะกูจะรู้ไหมล่ะอุ้ยซอมบี้ชุกชุมเกมนี้มันคือหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับซอมบี้นะถ้าใครดูมาเล่นเกมนี่ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะเออแม่งมันจริงนะสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์นะครับก็ดูเกมผมก่อนแล้วไปเล่นซีรีส์ก็ได้มันก็มันเหมือนกันนะ
What the hell happened here?
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นที่นี่วะ เอ้ยแปลแปลตามจริงๆนะ
I need to find some meds.
นี่ไง
Concentrate.
อย่าอย่าเอ้ยพี่ขอม้าหน่อยพี่ขอ ม้าหน่อย
Pain meds.
โอ เค
That's what I need.
กินยังไง อ่าสดชื่นมาก แต่เล่นเกมนี้แล้วกูใส่ชุดเดดพูลทำไมวะ <laughs> อันนี้ cutscene เหรอ เฮ้ย อ๋อ เราก็คิดว่าจะมีอะไร อ๋อ ฟิตแล้ว โอ้พอได้ยาปุ๊บได้ม้าดีดเลย ได้ม้าดีดกันเลยว่ะทุกคน ไปไปไปครับ ไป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  อะไรอ่ะ เฮ้ย ชิบหายไม่อยากตายห้ามเปิด โอ้โหลีขอบตามดำมาก ไอ้นี่ดูดเยอะเหลือเกิน เย็ดแค่ ใคร โอ้ย my hand ลิดตาถลนกูคิดว่าดูดเยอะ กูบอกแล้วว่าอย่าแดกยาเยอะ ไปกันต่อนะครับห้องนี้
I gotta get out of here. Gotta crouch to get through.
ฉันจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ เออ
Need to stay low.
วิซอมบี้ชิบหายแล้ว
Move slowly so they don't notice me.
ซอมบี้เห็นไหมอ๋อ นี่รอยเท้ามันนะครับ นี่จะเป็นรอยเท้ามัน เดี๋ยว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 อันแน่อันแน่
I don't make any noise when I'm crouched.
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ กูอยู่นั่น เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผมแล้วอ่ะทุกคนมันเห็นผมแล้วอ่ะ
Takes them longer to spot me if I'm crouched.
ลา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 โอเค ผ่านมารอดเรายัง ไม่มีอาวุธ
Better stay low here so they don't see me.
อะไรยังไม่อยากทำอะไร นี่เป็นไง หลบในควันมืดด้วยอันแน่อันแน่เฮ้ย ดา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 ไปไหนก็ไปไปเร็ว โอ้ยมันไม่ยอมเดินนะทุกคนดูกิจวัตรประจำวันมันนี่มันจะเดินไปนู่น แล้วก็เดินไปเดินกลับเป็นยูเทิร์นเลยนะเชี่ย เป็นอะไรปากเป็นอะไร ปากเป็นอะไร นั่นน่ะเป็นไงไม่พ้น step หรอกครับคนนี่แหละฉลาดที่สุด โอ้โห เดินผ่านแล้วผ่านเช็ค quest เออได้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  รัวเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยเออโอ เค
Can't get there while I'm rolling.
ไปไปไป โอ้ยน้า โอเคผ่านแล้วอืม what the fuck เย็ดแค่ อืมบุฟเฟ่ลุ่มเลยเนี่ยบุฟเฟ่ลุ่มเลยเนี่ย ชิบหายแล้วเราจะไปยังไงอะครับ
I don't understand.
อ๋อเก็บขวด
Better stay low so they don't see me.
เก็บขวดแล้วไง อ๋อขว้างเหรอขว้างขวดเบี่ยงเบนความสนใจนะครับเดี๋ยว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 
This'll distract them.
เออไปไปไปมองไป เราต้องออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับโอ้ โอ้โหชิบหายแล้ว
Too many here.
ชิบหายแล้วโอ้โห
Should try to keep a low profile.
ชิบหาย แล้วไปยังไงไปยังไงชิบหายแล้ว
Take a roll when I'm crouched.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Stay hidden even when I need to move quick.
ไปยัง ไงเอ่ยไปยังไงเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลโอ้โหมันเห็นกันลืมเลยลาก่อนพี่ชายโอเค ไม่มีอะไรครับตอนแรก นี่เป็นไง อย่าทิ้งใจสั่งมา ไปต่อไปต่อ นี่นะครับ อ่าเป็นนายอำเภอหรือตำรวจริกนะครับเขาได้อยู่ที่นี่แล้วก็มีเพื่อนของเขาชื่อเชนะครับไอเชมันยังไม่ตายแล้วได้อยู่ที่นี่กับริกนะครับริกอยู่ในอาการโคม่านะครับแล้วรอรี่กับกับชื่ออะไรวะลูก ชื่ออะไรวะ ลอรี่กับคาวนะครับผมได้ไปกับเชแล้วนะครับโอ้โห เป็นไงเชมันยังไม่ตาย ยังไง โอเค unlock new skill update then unlock new skill after the โอเคอ่ะ แท็บนะครับแท็บนี่คืออัปเดต skill นี่ไง later this day วันของ Reed นะครับ episode two listen up อ่าฟังให้ขึ้น มามามา เฮ้ยชิบหาย Reed เหรอนี่ไงทุกคน เฮ้ย รีดมองใครมีผีอยู่ตัวหนึ่งอ๋อฉันหิวเลือดว่าไงคุณครับคุณครับว้ามึงหล่อจังเลยนี่เลย headshot ใคร
Hey you! What's that bandage for?
เฮ้ย คุณคือใคร
Did you get bit?
แล้วมาอยู่ในที่นี่
Bit?
ไม่ ครับ
No, I got shot.
คุณทำไมต้องยิง
Shot? You even know what's going on?
คุณ คิดกำลังจะทำอะไรอยู่ถึงไว้คุณ ถึงยิง
I'm a cop. Woke up today in the hospital.
คุณผมคือตำรวจ ผมตื่นมาที่โรงพยาบาลแล้วเกิด
That's all I know.
First you need proper clothes.
อะไรขึ้นไม่รู้ อันดับ แรกเลยนะ
There's a sheriff's cruiser just up the road.
ที่นี่เขาไม่ใช่คน
Might have something that'd fit you.
อือหื
Then you need to know about the walkers.
อ จริงปะเนี่ย
The one I just shot, he'd have ripped into you.
ถ้าผมไม่ช็อตเขาจะกิน คุณ
Tried to eat you.
โอ้โห
If this is the first you're hearing it, you need to listen up.
คุณต้องฟังให้ขึ้นนะ โอ้ก็คือมันเหมือนบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วรีดมันก็ยืมนะครับลืมนะครับผม
There are a few walkers on the street after the barricade.
เอ้ยเราหาอะไรอ่ะ
But let's get you some clothes before we deal with them.
อ๋อหาโพ หารถตำรวจเห รอ เดี๋ยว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  แล้วไงต่อกดหนึ่งทำอะไรได้ โอ้นั่นไงชุดตำรวจของเราโอ้โห ฟ้าประทาน
Got it.
เน่เป็นไงกูบอกเลยกูจะหล่อแล้ว เย็ดดอ ทันดันดันดันทันดันดันทันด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 ันทันดันดันดัน
Rick, stay on this channel so we can talk.
ไปบ้านมอร์แกน ปะ
I'm watching from the roof.
Copy.
เราไปบ้านมอร์แกนกันนะครับทุก คนตอน นี้
After that, I need to go find my family.
เออผมกำลังคิดถึงครอบครัวของผม โอ้โห
The best way to take these things down is nice and quiet.
โอเคได้สู้แล้วเว้ย มาเด้
Stab them in the head.
มาเด้มาเด้
But stabbing takes a lot out of you.
ไอ้
Be careful,
กูไม่ เอ้
else you run out of stamina when you need it most.
ยเลยแต่แล้วกูชอบสีโว แล้วกูก็ชอบสีโว มา
Now try using a bat to smash them in the head.
คืออะไรอะ
Good. Use the bat to knock them back.
ยังไงทำไงต่อเนี่ยครับ
When they're stunned, that's when you're going for the kill.
ยังไงเราเคลียร์อ๋อ เฮ้ย โอ้ อะไรอะคือ e e ทำ e ทำอะไร e
Get away from me!
เออโอ้โหแม่งไม่ตายมาเด้มาเด้เอามาน้องมา โอ้โหอะไรวะโดนจับกุมตลอดเลยอ่ะเออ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 เป็นไงวินดีเซลหรอไหนนี่ใครนี่ใครรุกคอปมันโอ้ยมึงจับอะไรกูนักหนากูไม่ใช่เมียมึงนะอีหนู
Feel that? Your adrenaline goes up every time you hit or kill one of those walkers.
กูชอบ
Then release it all at once to execute a walker.
เอ อ เออเออโอ้โห combo เป็นเซตอย่างนี้
Easier than stabbing, right?
ถึงใจพี่จริงๆเลยน้องจ๋าเดี๋ยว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 
That'll restore some health back too.
ไปครับเราต้องออกไปทางนี้นะครับผม Smart is head คลิกอ๋อเต็มเหนียวคลิกคือเต็มเหนียวมาดิว้ายโอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าคุณยาย
Don't feel sorry for them.
โอ้โหเต็มเหนียว ไปเลยจ้ะพี่
They're already dead.
จ้าเอ้ยนี่ใครอ่ะ
That one's a crawler. Give it a strong stomp.
อือฟูมสโตนไฟได เวอร์ไป เล
All right, look.
ย
There's a police cruiser at the end of the street.
ฟินอโพลิสอ่ะหารถตำรวจเจอ แล้วโอเค
Should still have some gas in the tank.
ผมเจอ รถตำรวจแล้วครับทุกคนเนี่ยเพลงเพลงมาแล้วใครชอบดูนะ
I don't need it.
Need to be careful around walkers.
มามาลุงมาอ่า it's home run it's home run นี่เรามีแรงของเราด้วยนะครับแล้วก็มีเลือดเต็มไปหมดเลยนี่มามาได้ข่าวมา
Get out of here!
เอ้ยปล่อยปล่อยเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยแตกนะแตกข้างนอกอย่าแตกข้างในเดี๋ยวเรื่องใหญ่มาไปดิอู้ใจเย็นๆใจเย็นๆวู้หลบไป
Go!
ไม่อยากเจอนี่ใช่ไหมโอ้ยเออเออเออโอ้โหมันต้องเล่นยากอยู่นะทุกคนไม่ได้เล่นนานอ่ะเดี๋ยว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 ไอ้ใน headshot คู่ไปเลยเด้เออลุง โอ้โหลุงหยิกเหรอมึงจะกูอยู่สเต็กปะเนี่ยลุงหยิกเหรอ
Looks like you can handle your own.
ลุงหยิกเหรอ
Now get to that cruiser.
ลุงหยิกเหรอ ลุงหยิกเหรอ มาฉันกำลังจะไปแต่ตัวสองตัวนี้มันขวางฉันอยู่ฉันต้องโฮมรัน ไอ้แด่อีกตัวหนึ่งก็ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงโอ้ย เดี๋ยวโฮมรันคู่โชว์ทุกคนเลยโชว์น้องๆเลยโฮมรันคู่เลยมา ได้ตัวเดียวก็ได้วะ ตัวเดียวโอ้โหแม่งมันต้อง step นี้จริงๆกว่าทุกคนนะ โฮมรัน มาเด้มาเด้มาเด้
You're a good man, Rick.
โอเค
I hope you find your family.
เธอคุณเป็นผู้ชายที่เก่งนะรีด เอาโทรหาต่อนี่ไงครับนี่ไง
Broadcasting on emergency channel. We'll be approaching Atlanta on Highway eighty-five.
นี่ใช่ channel หรือเปล่า ผมอยู่ที่แอตแลนตาถนนแปดสิบห้า
If anyone can read me, please respond.
ถ้าได้ยินผมตอบผมด้วย ฮะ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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัล
Hello?
โหล
I read you. Where are you?
คุณได้ยินผมไหมคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ข้างนอกแอตแลนตาฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณไม่มี
Hello? Please respond.
ฮัลโหล ตอบผมที
You're breaking up. Please respond.
ตอบผมทีถ้าคุณได้ยิน เอาแล้ว เครียดมึงไม่ตอบกูวะ <laughs> นี่ครับริกกับมอร์แกนนะครับได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่ที่ไหนสักที่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่แคมป์แอตแลนตาริกต้องไปต้องผจญภัยจะไปถึงแคมป์แอตแลนตาให้ได้นะครับต้องวิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งหนีความตายนะครับโอเค ยังไงต่อเนี่ย ยังไงต่อเนี่ย นี่นะครับ unlock skill โอเค ยักษ์ sometime later โอ้โห episode สามแล้วทุกคน Gas Gas Butcher ไหนอะ นี่นะครับเรากำลังจะไปแอตแลนตากันนะครับเอ่อ
Lori, Carl, where are you?
โอเค โอเค
Talk to me.
อ่าเมื่อกี้คือ combo นะครับทุกคน ปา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 ไปทุกคนโอ้โหทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไม อยู่หลังลูกกงแล้วมึงเก่งเหรอเว้ยอยู่หลังลูกกงแล้วเฮ้ย มึงมึงโชคดีไปที่มีลูกกงมาดิ เออโอ้โหโอเคมันโชคดีทุกคนมันโชคดีที่มีลูกกรง
Got it.
เก็บขวดก่อนครับทุกคน ไป เอายังไงยังไงยังไงมาดิ มาสิมาสิ มาสิครับมามามาเข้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 ามาก็เข้ามา ไอ้ลุงเรียบร้อยวู้ฮู้คิดว่าจะเจออะไรที่เหนือกว่านี้นะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
This'll distract him.
ปุ๊บแน่ทำไม่เผลอเอาคุณลุงไม่หันไปละไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ สึกฉลาด
Adrenaline is pumping.
มาดิมาดิมาดิ ป้าครับ จกคอจกคอเข้าในมาดิ
Right between the eyes.
เออ เหมือน sniper เลยว่ะทุกคนแบบเนี้ย
Right between the eyes.
เออรัฐทุยลิ้นป่องลิ้นหิวรัฐทุย เออ เรียบร้อยมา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 
Get off of me!
ออกไปจากชีวิตกู เออ โอ้ยมันเสือกรอดอีกทุกคนเออ โอ้ย ไฟมา เออ มาดิมาดิ
Dead end. Let me
มาดิครับมาดิครับ เออ เออเออเออมึงเป็นชู้กับเมียกูเหรอเรียบร้อยดี เออไปไป ปุ๊บโอ้รถบัสนี่รถบัสนี่ทุกคน Ambassador มันมาฟ้า ไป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  ทำไมลง ทำไมลงทำไมโอ้ยมามามาโฮมรันคู่เดี๋ยวกูจัดโฮมรันคู่ให้เดี๋ยวกูจัดโฮมรันคู่ให้ เดี๋ยวกูจัดโฮมรันคู่ให้โอ้ยนี่มันไม่โดนโฮมรันผมว่าทุกคนเออ เรียบร้อยแตกแตก เออ เรียบร้อยนะครับยังดีอะที่มันไม่ใช่ซอมบี้มันผีชีวะถ้ามันก็ละว้าวุ่นกันเลยทีเดียว น้ามาทำไมอะน้ามาทำไมล่ะครับน้ามาสิมา
Of course, it had to be something worse than walkers.
สิ มาสิ มาสิครับเราต้องเคลียร์ให้หมดนะ น้า น้าโอเค เฮ้ยเบื่อพวกมึงจริงๆ ไอ้ headshot คู่เลยไหมล่ะมาสิ เป๊ะโป๊ะโอเคผู้หญิงเราไม่อยากทำอะไรเยอะนะครับผู้หญิงนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนโอ้ยเราต้องหาทางไปต่อแล้วทุกคน
Have to keep going.
ฉันกำลังจะไป
Gotta find Lori and Carl.
รอฉันก่อนนะรอรีบเขา เออเอาดีเอาดี มา โอ้โหทุกคนแม่งเยอะเหลือเกินเลยว่ะมันเยอะมากเลยอะตอนเนี้ย โอ้ยโคตรเยอะเลยมาดิไอ้ ไอ้ อุ้ยทุกคน เยอะมาก โอ้โห ไปกู มามามามึงเข้ามาสิมา โห โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยสเคเยสเคเดี๋ยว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 เยสเคเยสเค มาดิโอ้โหเลือดจะหมดแล้วนะครับทุกคน เลือดจะหมดแล้วนะป้าโอ้โหชิบหายทุกคนแรงแรงเราหมดเกลี้ยงแล้วเลือดเราจะหมดแล้วไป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 ถอยถอยถอยทับก่อนทุกคนถอยทับก่อนหลอกล่อมันก่อนหลอกล่อมาก่อน อืม มันไม่ได้ไล่อุ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเอาเนี่ยจะตายเอาเนี่ย เก็บเลือด เก็บเลือดโอเคเก็บเลือดก่อนเก็บโอ้โห
I'll take that, thanks.
กูมีสิทธิ์ตายได้นะกูพูดเลยกินเมดิสันก่อนทุกคนโอ้
I need to take the edge off.
เอิมเรียบร้อยโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อ โอเค อุ้ยชิบหายแล้วยังไงทำงี้ได้ไหมเนี่ย
Can't go that way.
มา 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 มายังไงครับพี่น้องออกมาจ่าจับเหรอ เป็นผู้หญิงยิงเรือนอย่ามาตามผู้ชายอย่างนี้นะ ไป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 ทุกคนไปไปต่อไปต่อ โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คล่องเหรอมึงอะคล่องอืมเรียบร้อยครับเป็นศพใครมายุ่งกับกูอะ เอ่อพุชเหรอ อ่าโอเค ไปครับโอ้โหบุฟเฟ่โคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ ดูแม่งดิ เช็ดแค่เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ ไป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 โอ้โห พ่อมึงเอ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ทำไมมาทำอย่าง นี้กับพี่ไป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 โอ้
Out of breath.
โอ้ยโอ้ย ไปเข้าไปข้างในรีดเข้าไปข้างในระวัง โอ้ย แม่
Hey, you!
เฮ้ย
Dumbass!
เชอะ
Yeah,
เฮ้ยนาย
you in the tank.
ฉันอยู่ที่รถถัง
Cozy in there?
Who is this?
เขาเป็นใครอ่ะ
Where are you? Can you see me?
คุณเป็นใครคุณได้ยินผมหรือ เปล่า
Name's Glenn. There's no time for answers right now.
ฉันชื่อเกลน ไม่มีเวลาแล้วอย่าเพิ่งตอบคำถาม
Wait for my signal.
รอผมให้สัญญาณโอ้โห เอ้ยเราเล่นอันนี้ใครวะเนี่ยอ๋ออันนี้นี่เกลนนะครับคนจะรู้ดี
Oh, man, that guy is screwed.
เหมือนซองฮูซอง ฮูมินอะถ้าเป็นในเรื่องอะก็เหมือนคล้ายๆซองอะ
Bet if I get to Main Street, I can help him. Got it!
ไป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  ฮึบ
Sneak around those walkers.
โอเค
Piece of cake.
เดี๋ยวต้องไปช่วยรีดก่อนต้องไปช่วยรีดก่อน
Get
ชิบ หายละ
away from me!
ย่าย่าย่าโอ้โหโคตรโหด
Get
มา
away from me!
มา หน้าไหนก็ได้มาหน้าไหนหน้าไหนหน้าโอ้
Get out of here!
ยแก ปุ๊บมาดิปุ๊บมาดิปุ๊บไปครับ
He's trapped. What a dumbass.
โอ้ยเกณฑ์กูเบาบางเหลือเกิน
Get
เกณฑ์กูเบาบางเหลือเกินไปไปไปเกลนไปเกลนไปสิมึงรออะไรวะเกลนโอ้โหมึงจะตายห่าแล้วเพื่อน
away from me! Let go!
บ้าปะเนี่ย
This'll distract them.
นี่เด้โยนโยนโยนไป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 ครับทุกคนไปไปไปไม่ใช่เรื่องเล่นนะ โอเค มันต้องม้วน อ่า skill checkpoint skill checkpoint อ่านี่ไงครับ skill ของรีดเราก็ต้อง up ให้สุดเลยเด้รีดอ่ะ โอ้ยังไม่มี skill ให้ up เลยเหรอ What the fuck man back ก่อน back ก่อนทุกคน back ก่อน
Nice find.
โอเค อันนี้ up ได้อันนี้ถึง up ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวเดียวหัวดีกว่า
That's gonna be great.
โอเคแล้วก็
This'll come in handy.
โอเคเกลนเกลนยัง up ไม่ได้นะครับเกลนอ่ะไปไป กันต่อทุกคน
Walkers are gathering on the left. I can start there. Draw their attention.
เดี๋ยวเอายาก่อนนะเดี๋ยวเอายาก่อน
Got it.
ลุงอยู่คนเดียวเหรอครับ อืมอย่างเงี้ยรอบกัดกูจะชอบนักแล อ่าไปที่รถรถไฟนะครับรถรถถังรถถังอ่ะ เออเออเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปมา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  come on man
Oh, let me
โอ้โห
go!
เกลนเกลนเกลนปุ๊บโอเคเรามีแรงหมดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่เฟกันนี้
Need to get to that fire truck.
ไป ขึ้นรถไปอะไรอ่ะ ไปไม่ได้เหรอไปไม่ได้เหรอวะไปโอ้โหดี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 
Oh, let me
โอ้โห
go!
อ๋อทางนี้นะครับทางนี้ทางนี้โอเค ไปที่รถถังไฟ เออเออเออ
Ah!
เออโอ
Get off me!
้ยหมดแรงหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วนี่ ไปที่รถโอ้ โล่งอกไปทีนะผู้ชม เล่นใส่ชุดเดดพูลมันจะได้ฮึกเหิมหน่อยเว้ย นี่ครับเอาอะไรอ่ะ อ๋อขับรถไปอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ฉลาดว่ะ หนุ่มขาวตีมีเวลาให้ เขาใช้ชื่อเกลน เกลนจะหล่อสู้เต๋อได้หรือเปล่านะ อะไรของกูเนี่ย อ๋อหลอกล่อให้ไปเนี่ยครับหลอกล่อให้ไปแล้วเราถึงจะไปได้ ไปดิรออะไรอ่ะ
Adrenaline is pumping.
ไหนอ่ะ เรดเราเล่นรีดแล้วรีดไปไหนต่อรีด
Hurry up! I'm...
ต้องไปข้างบนนะ ครับทุกคนต้องไปข้าง
We're on the roof of the building with the yellow stairs.
บน โอเค
Follow the alley.
ไปดิขึ้นไปดิน้องขึ้นไปดิโอเค อะไรเนี่ย
I'll take that, thanks.
แฟดเหรอลองดูดิปุ๊บ อ๋อโอเคมา มึงให้กูอุด อุดตั้งนานเอามึนหัวอยู่เหรอ
This time, stay dead.
มึนอย่างนี้ก็ เซ็ตกูเด้
Nice and easy.
มามามาไม่กลัวแล้วครับมา มึนอย่างนี้ก็เซ็ต เซ็ตโอ้โหแม่งกี่ตัว hole in one คู่ไปเลยทุกคนอ้าโอ้โห เป็นใจไหมนายนะ ย่า มาเด้ เร็ว
Guess I'm headed to the rooftop. I'll take that, thanks.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เห็น skill เมื่อกี้เห็น skill ต้องเก็บ skill ก่อนทุกคน skill มันมีประโยชน์กับเรานะครับ
This'll distract him.
นี่แน่เก็บ skill ก่อนเก็บ skill
Jackpot.
โอเคได้ skill
Get out of here!
ลงไป มาไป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  มันเยอะมันน่าจะเยอะมากข้างล่างเราสู้หมดน่าไม่น่าไหวแรงแรงเราโอ้โห มาปุ๊บมันก็แจ็คพอตเลยล่ะพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรีดใจเย็นรีดใจเย็น ไปไปไปหลอกล่อมาหลอกล่อมาทุกคนหลอกล่อมา
At Glenn.
ลุงหลบดิ
Get out of here!
ชิบหายแล้วลุงโอ้ย ไปโอ้โห
Dixon, are you crazy?
โล่งใจ
Hey! You ought to be more polite to a man with a gun, huh?
เฮ้ย มี ปัญหาอะไรกับ ปืนของฉันงั้นเห รอ
Only common sense.
ไอ้นี่ แดไอ้ชื่ออะไร
Man, you wasting bullets we ain't even got.
วะมอเหรอ
And you'll bring walkers down on our ass, man.
นายเป็น
Just chill.
เออเป็นผู้ใหญ่ที่เด็กมันไม่เคารพ
You think I'm gonna start taking orders from you?
อย่าคิดมากนะ พี่ชาย
I don't think so, bro.
วันนี้เป็นวันที่ด
That'll be the day.
ี
That'll be the day.
ฉันจะบอกอะไรให้ นะ
But you, you got something you want to tell me?
เริ่มจากวันนี้นายต้อง ฟังฉัน
I'll tell you the day. That'll be the day I take orders from a...
ฉัน ฟังนายอยู่แล้วแหละนะอือโอ้โหซัดเลยเรียบร้อยโอ้ยนี่สู้ไม่ได้ ครับ
I pull this trigger, it'll be the best use of ammo all day.
ชิบหายละเฮ้
<laughs> Come on.
ย
Anyone gonna do something?
มอ นายคิดจะทำอะไรอ่ะ ชิบหายละไอ้มอนี่ถ้าใครดูในหนังมันแสบมากนะ คืออะไรอ่ะ เราต้องปกป้องสิครับทุกคนเราต้องปกป้อง ใช่ไหม เย็ดแค่พระเอกขี่ ม้าขาว
That's enough.
วางปืนลงซะ
From both of you. Get up off of
แล้วออกจากตัวเขา
Who the hell are you, man?
เฮ้ย อะไรของแกวะแกเป็นใคร
Officer Friendly.
You kidding me, man?
แกเชื่อฉันเลย
Look here. Whatever your differences were, things have changed.
มอง ฉัน ทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยน
There's only white meat and dark meat.
อะไร ที่นี่มันมีแต่ความ
There's us and the dead.
มืดมน
We survive this by pulling together, not apart.
ถ้าอยากตาย ถ้าไม่อยากตายก็ลุกออกจากเขา ซะ
Yeah, mighty fine speech coming from a filthy pig.
เออเฮ้ยฉันปล่อยให้ฉัน
All I am anymore is a man looking for his wife and son.
ปล่อยหมูนี่เหรอ ฉันมองนาย อยู่
Anybody gets in the way of that is gonna lose.
ฉันมีลูกชายที่ต้องไปตามหา
Now you standing up or am I dropping you?
ฉันไม่สนเรื่องแพ้หรอก แกได้ยินที่ ฉันพูดไหม
All right, Officer Friendly. Take us to the promised land.
ฉันสัญญากับเธอ
What the hell, man?
ฉันสัญญากับนายกับ เธอ
You just gonna let him get away with this shit?
อะไรวะ
Just calm down. We'll work this out.
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
Let's just go and...
I ain't going nowhere with that crap.
ถึงเวลา จริงฉันจะพานายไป
Now listen.
ฟัง ฉัน
Just give him a minute to cool down, Rick.
ริกฉันขอเวลาอีกนิดนึงได้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่ยิ้มไล่นี่ จีน่าจะขังมันไว้นะถ้าตามเรื่องเราเลือกเนื้อคู่เลือกเองได้ นะครับ
Better catch up with those fools.
นี่ไง ชิบหาย
What the fuck, man?
โอ้มันขังไอ้นี่แทน
Well, looks like Officer Friendly needs to keep better track of his equipment.
โอ้โหถ้า ถ้าในหนังอ่ะ ไอ้นี่โดนขังนะครับไอ้
What, what do you think's gonna happen when you show up without me?
ไอ้ skinhead เนี่ย ไม่ใช่คนดำนะ
Dangerous world out there, Mister Yo. People go missing all the time.
ฉันจะไปตามหาทุกคนแล้วค่อยกลับมาช่วยแก
Few days, no one's even gonna remember your name.
ฉันจะ จำชื่อแกไว้
Look, they'll know it was you. They're not gonna believe whatever bullshit story you come up with.
อย่า นะ ไอ้สารเลว เว้ย เรื่องนี้จะเป็นไง นายรู้ไหม
Officer Friendly seems to be of the mind to give people the benefit of the doubt.
ฉันจะบอก ไอ้นาย ตำรวจคนนั้นน่ะเหรอ
So I guess we'll see,
ไว้เจอกันนะ
won't we? Well,
ไอ้สารเล
I will.
วโอ้ โห
You sure ain't going anywhere.
Hey, stop!
เฮ้ย
If I get loose, you better pray.
เกมฉันฉัน
You hear me? You redneck piece of shit!
เกมปล่อยฉันไว้ งี้ไม่ได้ได้ยิน ฉันไหม
You hear me?
ชิบหายแล้วทุกคนถ้าตามในเรื่องคนดำนี้ต้องไปกับเรานะครับโอ้ย นี่นะครับ ทุกคนได้ออกมาริกหลังจากริกออกจากอาการโคม่านะครับเชนได้ออกไปนะครับแล้วพาลูกชายเชลูกชายริกไปด้วยรอรี่กับเชได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับโอ้โห แฟนเพื่อนเลยนะเหี้ย ทำไมมันทำอย่างนี้เนี่ย อ่า skill มาแล้ว oh no oh no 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 ไป นี่ not too far episode โฟร์นะ ครับอ่า
And don't stay out too long.
Ride the Living นี่ไงรอรี่
I'll be back before you know it.
ไอเชคนนี้ชื่อเชนะครับไอเชไอเชนี่คือเป็นเพื่อนริกเป็นที่เป็นตำรวจด้วยกันนะเว้ย อ่า เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สี่กันต่อนะครับโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ The Walking Dead ฝากกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์ผมแล้วค่อยมากระทืบกูต่อเฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไอรี